อ่าทำไมจะต้องจ่ายเพิ่มอ่ะอันนี้ผมบอกแบบนี้นะครับคือลักษณะของ
แปดแสน
การซ่อมอู่กับการเข้าห้าง เอ่อ เวลาใบเสนอราคาเนี่ยบางทีเนี่ยอู่อาจจะเสนอราคาเผื่อ
ครับ
เพราะประกันเนี่ยโดยส่วนใหญ่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาไม่จ่ายเต็มตามราคาที่อู่เสนอผมเนี่ยทะเลาะกับบริษัทประกันตลอดเวลา
อ่าครับ ครับ
เพียงแต่ว่า เราต้องทำความเข้าใจกับลูกค้าก่อน
ครับ
ลูกค้าที่มาทำ A ทั C เนี่ยผมเป็นอู่นอกเครือ ลูกค้าทุกคันเนี่ยมีประกันชั้นหนึ่งศูนย์แทบทั้งหมดรถรุ่นใหม่ๆมันมีอยู่แล้ว
ครับ
แต่บางคันเอาไปเข้าศูนย์แล้วศูนย์ก็ใช้ซับหรือศูนย์ก็ใช้เด็กฝึกงานที่ฝีมือไม่ดี ส่วนใหญ่ก็มักจะทำงานออกมาไม่ค่อยเรียบร้อย
ครับ
ถึงจะเป็นศูนย์จริงๆแต่ว่าสุดท้ายก็เรียกซับมาทำ ก็จะทำงานออกมาหนึ่งไม่เรียบร้อยสองรอนาน
ครับ
ลูกค้าก็จะหนีมาอู่แบบเนี้ย ซึ่งคิดว่าละเอียดกว่ามีฝีมือมากกว่า แต่เวลาที่ผมอธิบายให้ลูกค้าก่อนที่จะเอารถเข้ามาทำคือโอเคครับรถคันนี้ผมทำสองหมื่น
ครับ
อ่าแต่ว่าประกันเนี่ยจ่ายหมื่นเดียว ลูกค้าต้องจ่ายสองหมื่นนะครับ
ครับ
ถ้าลูกค้าโอเค ก็จอดรถทำ
ครับ
ผมจะพูดงี้เลยตั้งแต่ก่อนที่เอารถเข้ามาผมเสนอราคาไปให้สามหมื่นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวประกันเขาจะกดราคาเราลงมา แต่ไม่ต้องห่วงผมก็จะตีราคาไว้ให้ลูกค้าแล้วว่าโอเคผมเสนอไปสามหมื่นแต่ผมทำจริงๆอาจจะแค่สองหมื่นห้า
ครับ ครับ
อ่าประกันจ่ายหมื่นห้าอีกประมาณหมื่นหนึ่งลูกค้าต้องจ่ายเพิ่มนะครับโอเคไหม
ครับ
ถ้าโอเค ลุยถ้าไม่โอเคลูกค้าก็เอารถไปทำ อู่อ่าห้าง
ครับ ครับ
หรือบางเคสรถชนหนักมาตุ้ม
ครับ
เวลาทำกับผมมันต้องสำรองจ่าย กว่าจะรอเงินเบิกประกันเป็นอาทิตย์
ครับ
สมมุติรถชนหนักมาเอางี้ลูกค้าจ๋าลูกค้า ไปเข้าศูนย์ให้เสร็จไปซ่อมแบบไม่ต้องเสียเงินเลยออกมาเป็นคันแล้วมาแก้งานกับผม
ครับ
ไปเสร็จก่อนเงินไม่ต้องจ่ายเพราะเราเข้าศูนย์ถูกไหม
ครับ
ประกันเป็นคนเคลียร์เสร็จปุ๊บออกมาไม่เรียบร้อยคุณเอาส่วนต่างตรงนั้นน่ะที่จะต้องควักมาแก้กับ A ทั C
ครับ
ผมจะคุยลูกค้าสองรูปแบบ
ครับ
แต่อย่างของเราเนี่ยมันอยู่ที่ว่าตอนที่เรารถเข้าไปทำกับเขาเนี่ย เขาได้คุยตรงนี้หรือเปล่าเช่น
ไม่มี
ฉันเสนอล้านเจ็ดเนี่ยเฮ้ยแต่พี่ทำล้านเดียวนะ เฮ้ยฉันเสนอล้านเจ็ดพี่ทำแปดแสนนะแต่พี่เอาอะไรเก่าบ้างใหม่บ้างนะทำให้รถเรานะ
ครับ ครับ
โอเคไหมอ่าอย่างเงี้ยมันต้องคุยกัน
ครับ อันนี้ไม่มีเลยครับมามาคือเหมือนไม่รู้ว่ามันเป็นด้วยความที่เขาทะเลาะกับประกันไปมาไปมาหรือเปล่าเพราะว่าแฟนผมก็ถามตลอดว่าแบบเออพี่ทำรถหรือยังรถเป็นไงบ้างเขาก็บอกว่าประกันยังไม่อนุมัติยังไม่อนุมัติคือถ้าตามหลักฐานที่เรามีเนี่ยคือยังไม่มีการคุยเรื่องของอ่าว่า
อืม
ค่าซ่อมเท่าไหร่
เราได้เข้าเราได้โทรเข้าไปที่ศูนย์ไหมเอ้ยโทรเข้าไปที่บริษัทประกันไหมว่าอันเนี้ยเป็นยังไงบ้าง
แล้ว
อ่าหนูก็ได้มีการไถ่ถามประกันเพราะว่าหนูก็ตามที่อู่อู่เขานะว่าพี่ประกันว่าไงบ้างเขาบอกว่าพี่รอประกันส่ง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 อ่ะเขาเรียกว่าส่งหนังสือมาเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็ตามประกันแล้วประกันก็บอกส่งไปแล้วนะรอบแรกวันที่สิบห้ากรกฎา
เออ อืม
อืม
รถชนเดือนไหนรถชนเดือนไหน
อ่าเขา รถชนเดือนพฤษภาค่ะพฤษภาประมาณวันที่สิบแปดค่ะ
อ่าพฤษภาเดือนสี่มกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภาเดือนห้ารถชนเดือนห้า
แล้วสองวัน
ครับ
ใช่ค่ะ เดือนห้า
ผ่าน เออ
แล้วหนูเข้าไปเซ็นเอกสารเดือนกรกฎาค่ะ
โอ้โหสองเดือนเพิ่งเซ็นเอกสาร อ่ะแล้วสองเดือนนี้ทำอะไรอยู่
เนี่ยต้องดูตรงต้องไล่ไทม์ไลน์อ่ะมันต้องไล่ไทม์ไลน์อ่ะ ดูเอกสารอ่ะ
อ่ารถชนประมาณวันที่สิบเจ็ดสิบแปดสิบแปดพฤษภา
เออลองดูไทม์ไลน์
รถรถเข้าไปที่อู่เนี้ยพฤษภา
ค่ะ
แล้วผ่านไปสองเดือนถึงจะได้เซ็นเอกสารประกัน
ใช่ใช่ค่ะประมาณแบบแบบประมาณเดือนครึ่งเกือบสองเดือนนะคะ
อันนี้ก็ให้คำตอบว่าอะไรกำลังประเมินราคาอยู่อ่ะโอเคสมมติประเมินราคาหนึ่งเดือนอ่ะ
ครับตอนตอนตอนนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าอันเนี้ยตอนนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าเราอยู่ตัวเราอยู่เชียงราย
อ่ะ
เชียงรายใช่
ด้วย อ่าก็เลยอาจจะทำให้เรื่องของการเซ็นเอกสารเนี่ยมันล่าช้าเพราะว่าเขาบอกว่าเราต้องเดินทางมากรุงเทพตามที่ตามที่ผมบอกไปใช่อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้ไม่โทษใครเลยอันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเราอ่ะอยู่เชียงรายแล้วเราต้อง
โอเค อ่ะโอเค โอเคนี่พอสองเดือนเนี่ยอ่ะสองเดือนไม่นับก็ได้อ่ะถือว่ารอคิวสมมติที่คิดในแง่ดี
ใช่ครับรอคิวครับผม
สองเดือนรอคิวพอถึงเวลาได้คิวแล้วปุ๊บอ่ะเซ็นอันนี้ผมพูดแบบเกลี่ยทั้งสองฝ่ายเลยนะ
ครับ ครับผม
อ่าเพราะว่าถ้าเป็นผมผมอาจจะอ้างได้ว่า ก่อนรถมาเนี่ยเราก็มีงานอื่นอยู่กว่าจะเริ่มประเมินราคาก็ต้องใช้เวลาเคลียร์งานอื่นออกนู่นนี่นู่นนั่นก็อาจจะ
ครับ ครับ
เหลือสักอาจใช้เวลารอคิวสักเดือนหนึ่งอ่าอันนี้อาจจะช้าหน่อยสองเดือน
ครับ
นะก็คิดในแง่ดีเกินอ้าวเดี๋ยวสิมันมันต้องมีมุมให้ออก
ครับ